อืมอืมอืม
อืมอืมใจเย็นนะ <laughs> ฉันนั่งข้างๆนี่ตายแล้วเนี่ย <laughs>
โอ้ย
เฮ้ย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 
ที่แห่งนี้อะนะ เอ้ย มันคือมีตำนานอยู่
ลุง เออขู่ก่อนก็ได้นะลุงมันเป็นพิษ
โอ้
ก็คือว่า
ใช่ลุง
บุหรี่นะมันไม่ดีหรอกนะลุงฉันว่ายาดีกว่านะ
เขาบอกว่าที่แห่งนี้
โอ้ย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 
บอกว่าแห่งนี้เวลา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีควัน หมอกลงเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แล้ว อุ้ย
เอา อะไรมึงเนี่ยนี่มันเล่าเลย
<laughs>
เกิดอุบัติเหตุนี่
ก็ได้ยินตำนานเกี่ยวกับอีเจสั่งพิซซ่าแล้วไม่ยอมจ่ายตังค์มา
เหมือนเคยได้ยินจาก
เคย
อยู่ติดปากของเจนั่นก็คืออเวจีพลอยเปรตนั่นเอง
อืมฉันจำได้นะว่าเจ๊นั่นชอบอยู่ทุ่งข้าวโพดด้วยล่ะ
ว้าว
ใช่เจก็ชอบกินข้าวโพดพิซซ่าหน้าข้าวโพดอ่ะเขาเป็นคนสั่งพิซซ่าหน้าข้าวโพด
อืม พิซซ่านะข้าวโพดฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมเขาชอบกินนะมันอร่อยได้ยังไงเนี่ย
ใช่
เรื่องนี้มันเคยเกิดขึ้นไหมน่ะ
ฉันว่านะ เฮ้ยเสียงอะไรน่ะ
เฮ้ย เสียง
เอาล่ะเดี๋ยวหยุดนะหยุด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 อยู่นี่แหละเดี๋ยวฉันไปดูเองหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวฉันไปดูเอง
เจอกันนะครับ ได้เลย
เออ
เฮ้ย
ไหนวะเนี่ย
ทันตู
เฮ้ย เฮ้ยเอ๊ะ
เราไปถอยห่าง
โอ้ยเชี่ยเดนเอาเต้ บ้านรอดบ้านรอด
เจ๊ของหายไปแล้วเจ๊ของหายไปแล้วไปเร็วไปเร็ว
มาบ้านมาบ้าน เปิดประตูได้เปิดประตูได้
ติดเฮ้ยติด
เปิดประตูเออ เฮ้ย ท่านตูท่านรอดอยู่เหรอ
ใครยังยอด
เมื่อกี้น่ะฉันแค่โดนมันผลักเฉยๆน่ะมันเอาพิซซ่าตบหน้าฉันน่ะมันฟาดหน้าแล้วบอกว่าแค่760 บาทเสียไม่ได้เหรอคะเหรอคะเหรอคะโอ้ทรมานมากเลยอ่ะ
โอ้บ้าจริง อยู่ไหนแล้วอ่ะมันไม่มานี่หว่า
อืมฉันมีKFC อยู่นะฉันว่าจะลองไปเป็นข้อตกลงดูว่าเขาจะยอมไหม
นั่นหลอกไปดู
โอเคโอเค ไปเลยครับไปเลย
ท่าน มีรถหรือเปล่า
ผมจะรออยู่ข้าง
หืม
มีรถหรือเปล่า
อืมไม่มีนะที่นี่น่ะ แต่จำได้ว่าตอนประมาณกลางคืนตอนกลางคืนจะมีเด็กแว้นกับพวกรถกระบะซิ่งมาบึ้นบึ้นนะ
มันจะกัดมา โอ้
อ่าแล้ว ตอนนี้คุณเจ้นั่นอยู่ไหนนั่นน่ะขอกินหน่อยแล้วกัน
น่าจะทางไอ้กันหลังได้ไง
โอ้โหเย่เย่เย่เอาไก่ไหมเย่เอาไก่ไหม
แล้ว
โอเค
ผมบอกแล้ว
ไม่สำเร็จผล
ว่าน่าจะ
คือขึ้นหลังคาเลยขึ้นหลังคาได้ตรงนี้ขึ้นหลังคาได้กูดูฝรั่งมา ไอ้ยมึงจะมาซอยกูทำไมอะไรนะตั้งแต่ออกไป ไปเลย
เฮ้ย
ขึ้นได้ป่ะหลังคา
ก็ได้ก็ได้ โอ้นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
เจ๊มันดักทางขึ้น
เชื่อเกลือเขาขึ้นไม่เป็นเกลือเขาขึ้นไม่เป็น เกลือเขาขึ้นไม่เป็น
ไหนบอกแล้วดูฝรั่งมา
เจ๊เขาขึ้นไม่เป็นเจ๊
อ้า
เฮ้ยเฮ้ยเจ๊เขาไม่สนใจพวกเราอะ
เจ๊หัวพยายามเข้านะคะ
พยายามเข้านะครับ
ลุงลุงลุงเจ๊ขึ้นได้นะลุง
โอ้ยโอเคโอเค
ลุง ลุงลุง
ตายเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เชี่ยนั่นมัน เชี่ยมัน
เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ
ลุงเพื่อนลุงอะ
เฮ้ยนี่ไม่ใช่เพื่อนฉัน
เพื่อนลุงอยู่ไหนอะ
เฮ้ย ทุกคน
เฮ้ย
มาดิ เรียบร้อย
เฮ้ยชิบหายแล้ว ลุงลุง
โอเคใส่ได้อย่างอื่นแทนไก่แหละเจเนี่ยมันเป็นเนื้อคน
อ่ะ
เนื้อครึ่งคนขึ้นอสูรเอาเลย โดนประตูได้มาแต่ประตูมึงอะ เฮ้ย
เจ๊เอาพูด
เฮ้ย มันจะมาไหมเนี่ย
ไม่หรอก
ส่งโดรนไปดูไหมโดรนไงวะ
เอ้ยเดี๋ยวจะส่งให้แป๊บนึงนะ
เชี่ยติด ติดเฮ้ยติด ติดติด
ติดอะไรขึ้น ดติดกับโนเกมออกไง
หายละ มา
ล่าสุดมันอยู่ตรงนี้ ดูสิเฮ้ย เชี่ยเจ๊กำลังมุ่งหน้าไป
ฮะ
ไวมากโดนจนได้โอ้เช็ดโอ้เช็ดมันฉกมันโดดมันพยายามไล่โดนกู
ฮะ เออหลบหน่อยสิไหนหลบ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 หน่อยสิหลบหน่อยสิอ่ะหลบหลบฉันจะเดินหน้าไป
เช็ดเช็ด โดนพังไปแล้ว
เสียงอะไรนั่นน่ะ
โดนมันพัง
เสียงอะไรนั่นน่ะโอ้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 เจ๊เขามุ่งหน้ามาเร็วมาก
นั่นอะ
มาแล้วเจ๊
ทุกคนเจ๊มาแล้วทุกคนทุกคนทุกคน
โอ้ยเช็ด
ทุกคนเจ๊เขาอยู่ข้างหลังบ้านเราแล้วทุกคนทุกคนเตรียมพระกระโดดออกบ้านวิ่งออกบ้านทุกคนทุกคน
เตรียมปะทะเตรียมปะทะ มันก็บ้านโอเคเรารอด แสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิดนิรันดร์นี้
เข้า เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เฮ้ยรอดนี้รอด
เฮียไม่ได้
เฮ้ยรอดกูรอดเฉย นั่นเต้
ว่าไง ออกไปดูหน่อยไหม
ลองดูไหม
โอ้เชี่ย
ออกบ้านออกบ้านตอนนี้ โอ้ชิต โอเค
วิ่ง
โอเคโอ้ยวิ่งออกมา ทางไปบังเกอร์อยู่ไหนก็ลืมแล้วแจมอ่ะ
วิ่ง
เฮ้ย
ไปไหนอะ
เฮ้ยเชีย
ไหนไหนไหน
ทางนี้
ไหน
ทางมาในพุ่งข้าวโพด อ้ายเชียไอ้กูมีพิซซ่าซะหน่อย นี่ บังเกอร์มันจะ error นะเพราะมันไม่มี texture แต่ข้างล่างไม่ error นี่อันนี้ ถึงแล้ว
ว้าว
เปิดประตูได้ป่าวะ
ทำไมมันไม่โหลดล่ะ
โอเคกูพังประตูไปเลย เรียบร้อย <laughs> เข้าไปเข้าไปเข้าไปปิดประตูด้วย
เร็ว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 เจ๊ไม่มาหรอก
โอ้
เฮ้อ
โอ้
อะไร
โอ้ฉันด้วยโอ้นั่นไง สวัสดีครับ
โอ้
ตัวบ้าแล้ว
โอ้ฉันจำได้ว่าไอ้ด็อกเตอร์นี่มันชอบฆ่าคนไปกลับกลับกลับ
เชื่อ
ปีสิ
ไปดิก็อย่าเดินอย่างเดียวนี่
ประตูอัตโนมัติปิดเอง
ติดไปทำไมลูก
โอ้ยติดติดติดไปวิ่งเฮ้ย
เร็ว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 
อะไร อยู่ทุกคนทุกคน
เฮ้ยแต่อย่าลืมนะว่าข้างนอกก็มีเจ๊นะ
ทุกคนทุกคนทุกคนอยู่ตรงนี้อยู่ตรงประตูอยู่ตรงหินก่อนอยู่ตรงหินก่อนทุกคน
โอ้อา
โอ้เจ๊
สวย
ข้างหน้าก็ไม่เจ็บข้างหน้าไม่ได้